Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bluearchive นั่นเองนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับ เรดบอส ที่จะเข้ามาแล้วนะครับ โดยจะเข้ามาประมาณวันที่ 16 นี้นะครับ แล้วถามว่าจะเอาตัวไหนตี boss ดีล่ะ วันนี้ฉันก็เลยจะมาแนะนำตัวตี boss โหดๆให้ละกันนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีตัวตามที่ผมบอกนี้นะครับ รีบปั้นซะนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวแรกก็ขอแนะนำเป็นอาคาเนะนะครับ อยู่ในส่วนของ Striker 2 ดาวครับ แล้วก็ยังเป็นสาย support อีกด้วยนะฮะ skill ulti นะครับก็จะสร้างความเสียหาย 547% ครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมาย พร้อมทั้งช่วยลดค่าป้องกัน 29% ครับเป็นระยะเวลา 30 วินาทีนั่นเอง skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 396% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายครับทุกๆ 40 วินาทีฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 14%ครับและถ้าใครสามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 10% ที่จะลดค่าหลบหลีกได้ด้วยถึง 6.7% เลยทีเดียวครับเป็นระยะเวลา 30 วินาทีด้วยกัน ซึ่ง skill นี้นะครับจะมี cooldown 5 วินาทีนะฮะฮิบิกิครับอยู่ในส่วนของ special ระดับ 3 ดาวครับ skill ulti นะครับสร้างความเสียหาย 591% ของค่าพลังโจมตีครับให้กับศัตรูในรัศมี 5 วงนะฮะ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 275% ของค่าพลังโจมตีครับให้กับศัตรูในรัศมีที่มี HP ต่ำสุดทุก 20 วินาทีครับ skill ติดตัวฮะเพิ่มอัตราความเสียหาย critical 26.6% ครับและ skill รองครับเพิ่มอัตราความเสียหายคริให้กับฝ่ายเราได้ด้วยถึง 17.3% ครับและตัวนี้ครับ damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลยทีเดียวครับอิโอริอยู่ในส่วนของ Striker นั่นเองนะครับระดับ 3 ดาวจะยืนอยู่ในแนวหลังสุดเลยนะครับ skill ulti นะครับก็จะยิงกระสุน 3 นัด ซึ่งแต่ละนัดเนี่ยจะสร้างความเสียหายถึง 350% ครับของค่าพลังโจมตี โดยจะโจมตีในรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 229% ของค่าพลังโจมตีครับให้กับศัตรู1เป้าหมายทุก 25 วินาทีครับ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าความแม่นยำ 14% skill รองครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 22.6% ของค่าพลังโจมตี เมื่อโจมตีในขณะที่ตัวเองไม่กำบังตัวนะครับตัวนี้ฮะฉันก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าแม่งโหดจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคารินครับอยู่ในส่วนของ special ระดับ 3 ดาวครับ ulti นะครับจะสร้างความเสียหาย 687% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายครับพร้อมทั้งสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 481% ให้กับเป้าหมายที่มีขนาดมหึมานั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 223% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายครับทุกๆ 40 วินาทีและยังมีโอกาส 50% ที่จะทำให้หมดสติได้ด้วยเป็นระยะเวลา 3.1 วินาทีฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าพลังโจมตี 14% และ skill รองครับเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับฝ่ายเราได้ด้วยถึง 9.1% ครับโคทามะครับอยู่ในส่วนของ special ระดับ 1 ดาวครับ skill ulti ครับเพิ่มค่าโจมตี 24.9% ให้กับฝ่ายเราที่อยู่ในรัศมีนะครับเป็นระยะเวลา 30 วินาที skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 237% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายทุกๆ 30 วินาทีครับและยังลดค่าโจมตี 18.9% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีอีกด้วยนะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าความแม่นยำ 14% ครับถ้าใครปลดเป็น 2 ดาวได้แล้วนะครับจะเพิ่มค่าความแม่นยำเข้าไปอีกครับ 14% ส่วนถ้าเกิดใครทำเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับจะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับฝ่ายเรานะครับ 9.1% มากิครับอยู่ในส่วนของ Striker ระดับ 3 ดาวครับตัวนี้ก็จะยืนอยู่ทางแนวหลังเลยนะครับ skill ulti นะฮะสร้างความเสียหาย 1,081% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายครับและยังเพิ่มค่าพลังโจมตี 54.5% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีอีกด้วยนะครับ skill พื้นฐานฮะลดค่าป้องกันของศัตรู 1 เป้าหมาย 34.8% ทุกๆ 25 วินาทีครับและหมายหัวศัตรูด้วยเป็นระยะเวลา 15 วินาทีครับ skill ติดตัวครับเพิ่มความเร็วโจมตี 26.6% ครับ skill รองครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 28.3% ของค่าพลังโจมตีเมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกหมายหัวไว้แล้วนะฮะและตัวสุดท้ายครับโนโนมิอยู่ในส่วนของ Striker ครับในระดับ 2 ดาว ซึ่งตัวนี้เขาก็จะแจกฟรีนะครับรอรับกันได้เลยนะฮะยืนอยู่ในแนวหลังนั่นเองครับ skill ulti ครับสร้างความเสียหาย 821% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูครับโดยจะโจมตีเป็นรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับเพิ่มค่าโจมตี 41.4% ทุกๆ 30 วินาทีครับเป็นระยะเวลา 20 วินาที skill ติดตัวครับเพิ่มอัตราความเสียหายคิ 26.6% ครับส่วนถ้าเกิดใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 12.8% ครับของค่าพลังโจมตีเมื่อเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่นะครับและทั้ง 7 ตัวนี้ครับคือตัวที่ดีที่สุดสำหรับใช้ในการตี boss นั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่มี 7 ตัวนี้นะครับผมขอแถมให้อีกนิดก็แล้วกันนะครับโดยตัวที่ใช้ได้นั้นนะครับก็จะมีฟีน่าครับโดยในส่วนของฟีน่านั้นนะครับก็จะมีเพิ่มค่าโจมตีได้ด้วยนะครับแล้วก็ reload กระสุนทันทีนะครับอีกทั้งยังสามารถที่จะ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มค่า critical ได้ด้วยถึง 14% ครับส่วนถ้าเกิดใครปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อตัวเราไม่เคลื่อนที่นะครับเป็นเวลา 10 วิเนี่ยจะเพิ่มค่าความเร็วโจมตีเข้าไปอีกครับ 20.1% นั่นเองฮะฮารุกะครับอยู่ในส่วนของ Striker 1 ดาวครับตัวนี้จะอยู่ในส่วนของแท้งนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้ด้วยโดยจะโจมตีในรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวเขาเองด้วยนะครับมีฮิวด้วยแล้วก็เมื่อถูกโจมตีเนี่ยนะครับมีโอกาส 5% ที่จะเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวเองได้ด้วยครับฮาซูมิครับ Striker ในระดับ 2 ดาวครับตัวนี้จะยืนอยู่ในแนวหลังเลยนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะสร้างความเสียหายเป็น critical นะครับใครที่มีอยู่แล้วสามารถปั้นได้เลยนะครับแล้วก็ตี boss ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับเนี่ยครับก็จะมีสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรู1เป้าหมายแล้วก็เพิ่มอัตราความเสียหาย critical ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ มีเพิ่มอัตราความเสียหายคีเข้าไปอีกครับ ใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับ เมื่อ reload กระสุนเนี่ยก็จะเพิ่มค่า critical ขึ้นไปอีกนะครับ น่าใช้มากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับฮิฟูมิครับ Striker 3 ดาวครับ อยู่ในส่วนของ support นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ด้วย แล้วก็สร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับ ก็จะเรียกตุ๊กตานะครับเพโลโลลงมาสร้างความเสียหายนะครับที่อยู่ในรัศมีนะ แล้วก็มียั่วยุด้วยนะ เกือบ 4 วินาทีอะครับ แล้วแถมตุ๊กตาที่เรียกมาเนี่ยนะครับมี HP เป็น 160% นะครับของ HP ของเจ้าฮิฟูมินั่นเองนะครับ แล้วก็มีลดค่าความแม่นยำครับเนี่ยครับ 32%เพิ่ม HP ให้กับตัวเองได้ด้วยครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill ulti เนี่ยจะเพิ่มค่าฟื้นฟู cost นะครับ 1,861 เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับ จุนโกะครับอยู่ในส่วนของ Striker ระดับ 2 ดาวครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อ HP สูญเสียไปมากเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นครับนะครับจะสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูในแนวเส้นตรง แต่ skill เนี้ยมันจะลดเลือดของตัวเองลงด้วยนะครับ และเมื่อ HP เนี่ยต่ำกว่า 20%นะครับก็จะเป็นอมตะนะครับเป็นระยะเวลา 12.8 วินาทีนะก็ถือว่านานอยู่เลยนะครับเพิ่มค่าหลบหลีกให้กับตัวเองได้ด้วยครับ 14%ใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับก็ตามนี้เลย 0.9% นะครับถึง 4.9%โดยค่าพลังโจมตีเนี่ยแรงตามสัดส่วนเลือดของตัวจุนโกะเนี่ยที่เสียไปนะครับ เนรุครับอยู่ในส่วนของ Striker ระดับ 3 ดาวครับ ตัวนี้ก็จะยืนอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมีสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรู1เป้าหมาย แล้วก็สามารถเพิ่มเป็น 1.5 เท่าเมื่ออยู่ในสถานะโกรธนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสถานะโกรธนะครับจะเพิ่มค่าหลบหลีกให้กับตัวเองได้ด้วย เพิ่มอัตราความเสียหายคีเข้าไปอีกครับ ซึ่งแต่ละ skill ของเจ้าตัวนี้นะครับมีแต่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อสังเกตนะฮะแต่ต้องอยู่ในสถานะโกรธเท่านั้นนะครับถึงจะโหดซายะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนของ special นะ ในระดับ 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพิษนะครับ burn เลือดเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ก็จะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องครับ ให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมีนะครับ เป็นระยะเวลา 8 วินาทีด้วยกัน อีกทั้งยังลดค่าคีของศัตรู1เป้าหมายได้ด้วย พร้อมทั้งสร้างความเสียหายพิษต่อเนื่องได้อีกนะครับ เพิ่มค่าพลังโจมตีได้ด้วยนะครับ 14%อีกทั้งยัง buff คีให้กับฝ่ายเราได้ด้วยนะครับ 9.1% นั่นเองนะฮะเซรีน่าครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ลงด่านก็เยี่ยม PVP ก็แจ๋วนะครับ อีกทั้งยังตี boss ก็สามารถนำไปลงได้ด้วยนะครับ อยู่ในส่วนของ special นะครับ ระดับ 2 ดาว เป็นสาย healer นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการฟื้นฟูนะครับให้กับฝ่ายเรา 1 ตัวละครนะครับ ซึ่งในตอนแรกนั้นนะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันระดับ 1 ดาวนะครับ ก็ขอแนะนำให้อัพดาวเลยนะครับ ตัวเนี้ยใช้ได้ยาวแน่นะครับ เพิ่มค่ารักษาได้ด้วยนะครับ 14%ถ้าเกิดใครปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับ จะช่วยเพิ่มต้านทานกดขี่ของฝ่ายเราได้ด้วยนะครับ 9.1% นั่นเองซึมิเระครับอยู่ในส่วนของ Striker ระดับ 3 ดาวครับ ก็จะยืนอยู่แนวหน้าเลยนะครับ ulti นะครับก็จะสร้างความเสียหายถึง 1,410% เลยนะครับ โดยจะโจมตีเนี่ยในรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะ ส่วน skill พื้นฐานนั้นนะครับจะเพิ่มค่าพลังโจมตีเข้าไปอีกนะครับ สามารถเพิ่ม HP ได้ด้วย แล้วก็เพิ่มค่าป้องกันได้อีกครับสำหรับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สมดุลเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าซึมิเระนะซึรุกิครับอยู่ในส่วนของ Striker ระดับ 3 ดาวฮะ ตัวนี้ก็จะยืนอยู่ในแนวหน้าเลยนะ โดย ulti นะครับก็จะ reload กระสุนทันทีพร้อมทั้งเปลี่ยนการโจมตีแบบทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีในรูปแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับสร้างความเสียหายนะครับ 138% ของค่าพลังโจมตี อีกทั้งยังเพิ่มค่าโจมตีได้อีกด้วยนะครับ 25.8% ต่อการ reload 1 ครั้งนะ ตัว skill พื้นฐานนะครับเมื่อฆ่าศัตรูได้นะครับก็จะฟื้นฟูให้กับตัวเองได้ด้วย เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้อีกนะฮะตัว skill รองเนี่ยผมว่ามันดูแปลกๆนะครับเมื่อกำจัดศัตรูได้เนี่ยมีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มจำนวนกระสุนขึ้น 1 นัดเท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำครับพลาดไม่ได้นะครับกับตัวเอกเลยนะฮะยูกะอยู่ในส่วนของ Striker ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มาฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่จะได้มาในระดับ 2 ดาวนะ ก็ขอแนะนำถ้าอัพดาวได้อัพซะนะครับตัวนี้นะฮะยืนอยู่ในแนวหน้าเป็น tanker นะครับสามารถสร้างโล่ได้ด้วย แล้วก็ยังเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับ เมื่อกำบังตัวเนี่ยจะฟื้นฟูให้กับตัวเองได้ด้วย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตี boss นะ ใครที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็รีบปั้นละกันนะครับ เพราะว่าเหลืออีกแค่ 3 วันเท่านั้นนะ boss ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุ่มกาชาได้ตัวดีๆกันทุกคนนะฮะ ถ้าเกิดผมมีข้อมูลอะไรดีๆอีกนะครับ ก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ ติดตามรอกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ